โอ้พาลูกค้ามาเลือกแตงโมก่อนนะจ๊ะ
ไหนลูกไหนลูกไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ไหนอันนี้
ลูกอยากได้นี่ลูกเล็กๆสามลูกนี่เท่าไหร่
จะหาซอบอันนี้หาซอบก่อน
เออเอานี่แหละ
จ้ะเมียนมากองแล้วไหนเมียนมากองแล้วไหนจ้ะ
เอานี่เด้อ อันนี้ เออ
อ่ะอันนี้ของพี่ก่อนจะจองอันนี้ร้อยหนึ่งของพี่พี่องพี่อ้วนจ้ะ
เออนี่นี่นี่ แล้วอ๋อ
อันนี้ห้าสิบจ้ะ
แต่อ้วนผู้จัดการนั่นบอก
จ้ะ
อ๋ออันนี้ห้าสิบบาทเนาะ
จ้ะ
เออเดี๋ยวเอานะเอาตังค์ให้ดู
แล้วก็ หนูช่วยหอบไปไหมหอบไปได้ไหม
นี่ไม่ต้องหรอก
จ้ะ
อันนั้นกระเป๋าอู้มีกระเป๋าด้วย
กระเป๋านี้ฉัน
โอ้
จองแล้ว
<laughs> อ๋อไข่เจียวนี่ไข่เจียว
ของใครของใครแมวใคร
ของนี่แหละไข่เจียวชื่อไข่เจียว
เหรอ
เออ มันนอนด้วยทุกคืน
เหรอ
นอนทุกวันห่มผ้าด้วยทุกวัน
ข้ามไปจะซ่อมเหรออ๋อ
ចាស់គេទៅស្រាគឺរបស់គេទៅផងទេ រល ផា
ដាក់ឡើង ក្រួយដាក់ ឡើងបកក្រួយមកស្អីមកទៅទៅណាទៅផងមកវាទៅវាក៏លឺត្រៀកចេញ
อ๋อ
អើទៅវាមករកកាហ្វេទៅទីយាយអេនៅមកវិញគីមចាំជីទៅណាគេដើរគេរត់ញ៉ងញ៉ងញ៉ងតាមផ្លូវមក
อืม
អូវាដេញផ្សារខ្លាំងនេះនេះ
จ้ะ
ជាវាវាគេដេញភាសាចាត់នេះថាគេថាអុយទេ ជាវា វាដេញ
มาเลยมานี่เลย ไข่เจียว ไปละไปละ
ไปละ จ้าขอบคุณค่ะ
ระวังเด้อแต่เต โตแต่เองเนี่ย
ไข่เจียวมา
แกเด้อ
นะ
ที่แกเคยเข้าวิวเวียนนะ
อ๋อ
โอ้เคยแย่ปีปีแกอยู่รถโชว์ของเตียวเลยนั่น ไข่เจียว อาซานซีขันอาติมใส่แกขันเหงือบ ไข่เจียวมานี่แล้ว เป็นรูปแอร์เลยเราไปตาม
ตาเอาอันนี้ลงเพราะว่ามัน มันเดี๋ยวฝนมันสาดเนาะก็เลยตา เวียมันนี่นะเป๊กแต่ตาเวียมันเวียมันเตียบนะเป๊กแต่พี่แลเดอเป็นซอนแม็กยังเดอหลอกปึ้งจ้ะเลยหนูก็แบบไม่ได้ดูไง
อันนี้ตาเกลือนเตอร์นี่
เดิน เดินชนผ้าใบหน้าบ้านเนาะทุกคน
เออ
กันฝน
แต่ไม่ได้เจ็บที่ดีแสงมือเต้าน้องบางช่องตะกี้
โอ๊ย แตงไทยก็มี เอ่อ นี่แตงไทยอันนี้ยายแบโมปิปรึกเนาะ
เออนู่นจะสอบเบจะสอบเบล้อลังเออ
ยาย ยายเก็บแตงไทยมาเมื่อวานนี้ลูกกลมๆอย่างนี้นะทุกคนลูกกลมๆอย่างนี้คุณแม่ผ่าทานเมื่อวานเหนียวมากแบบลูกแบบเหนียวมากแตงไทยอย่างนี้ก็คือเราต้องรอให้มันแบบว่า อ่าภาษาเขมรเองเนาะ เนาะเนี่ยก็คือเองจะโนไอ เนี่ยจำไอเวียแบบสเลสเลซันเนาะตาเนาะ
สเลเออสเลสเล
สเลซัน
อืม
ก็คือแบบว่าส่วนมากนะคะแตงไทยสุกเนี่ยจะอร่อยเนี่ยก็คือแต่อันนี้มันเหมือนอะไรตัดหรือเปล่าเพราะเวียมันสเลนะเอาอันนี้
อืม อืมอันนี้มันเป็นสเลเอ
น่าสงสัยเวียได้จ้ะก็คือจริงๆเนี่ยก็คือ
จะเบ
การเก็บแตงไทยเนี่ยที่ที่ที่ถูกต้องเลยก็คือเราจะรอให้มันแบบว่าให้มันคั่วมันหลุดเองเนาะธรรมชาติเนาะทุกคนนะคะแล้วแตงเนี่ยมันจะอร่อยเนาะแตงไทยอะค่ะมันจะอร่อยนะคะเหมือนแบบนี้ค่ะทุกคนแต่มันจะเป็นลูกแบบลูกยาวเนาะลูกยาว
อืม ដាក់ តកដាក់ដូង ផងឡា អើយ
คล้ายๆแคนตาลูป จ้ะยังค่ะจะอยากทำแตงไทยลอดช่องแตงไทยแต่หนูทำไม่เป็นไงลูกใหญ่นั้นอะ
อืม อืม
ที่เอามาเมื่อวานอะซื้อพี่ติ๋มมาเมื่อวานเออช่วยอุดหนุนเขาไง
อันนี้ได้อันนี้สเลงั้นนะ
อุดหนุนพี่สาวเขาเนาะอันนั้นเขา
อันนี้สเลอันนี้แบบว่าอันนี้
จ้ะเตะ
แต่ตวงตวงเกียบ
จ้ะไม่อันนี้นางทาเวียน่าจะมันขาดอะไรโดนขาดแล้วยายเลยเก็บมา
อืม
หนูคิดว่าแต่อันนี้หายสแล้ว
อืม
หอมมาก หอมมากเลยอืม
อืม
นะคะมีเนี่ยลูกเดียวเนี่ยแหละ โอเค
อืม
หนูเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวหนูไปเก็บแตงเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วก่อนเดี๋ยวหนูจะต้องเข้าเมืองไง
อืม
พาอะไรเข้ามา ฮาริโอเคนะคะเหรอ โอเค เข้ามา <laughs> เข้ามาจัดการเรื่องแตงให้เรียบร้อยโอเคทุกคนค่ะยังไง เดี๋ยวคุณแม่คลิปนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนอะทุกคนเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นคลิปเนาะเอ่อพอดีเมื่อกี้พี่สาวยากๆกันเนี่ยค่ะลูกพี่น้องกันมาช่วยอุดหนุนแตงโมนะคะไปอีกลูกหนึ่งเนาะ ก็เอ่อ สี่นาทีแล้วยังไงเนี่ยคุณแม่ก็เอ่อเดี๋ยวคลิปนี้ก็เนาะ ค่อยโหลดทีหลังแล้วกัน <laughs> เพราะว่าจริงๆเนี่ยธุระเยอะมากเวลาที่คุณแม่แบบกลับเมืองไทยทีนี่จะมีแบบอะไรให้ทำแบบเยอะแยะมากนะคะแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันของลูกชายเนาะจะพาเขาไปแบบว่าเข้าเมืองเนาะช้อปปิ้งนะคะเล็กน้อยโอเคยังไงก็คุณแม่ก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะก็ take care เนาะช่วงนี้หน้าฝนไม่ว่าจะขับรถขี่รถไปไหนมาไหนนะคะก็เนาะถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ระมัดระวังนะคะดูแลสุขภาพกันเนาะทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ